สวัสดีนะครับ เด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูอดิศรนะครับใน เช้าวันพุธที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใช่ไหมครับ วันนี้คุณครูก็จะมาทบทวนการคูณนะครับ อ่า การคูณก็คือการบวกเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองใช่ไหมลูก แต่ถ้าเมื่อมันหลายจำนวนเข้าไปมากนะครับ มันก็ทำให้เราต้องเขียนยาวใช่ไหมลูก เราจึงใช้การคูณนะครับเข้ามาแทนนะครับ การบวกเพิ่มนะครับ อ่ะ สัญลักษณ์ของการคูณคืออะไรลูก เด็กๆรู้ไหมครับ สัญลักษณ์ของการก็คือกากบาทนั่นเองนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็จะพามาทบทวนการคูณนะครับ ซึ่งเราได้เรียนรู้มาแล้วจากชั้นป หนึ่ง ด้วยนะครับ แล้วก็ทีนี้ในเทอมที่หนึ่งด้วย เดี๋ยวทีนี้พอเทอมสองคุณครูก็จะมาทบทวนนะครับ วันนี้คุณครูจะพามาเรียนรู้นะครับ การฝึกเขียนประโยชน์สัญลักษณ์การคูณนะครับลูก อ่ะ เดี๋ยวคุณวันนี้คุณครูจะขออนุญาตใช้คลิปจากคุณครูหทัยรัตน์นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะลูก วันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดด้วยนะครับ แต่ยังคงเช่นเดิมครับ คุณครูอดิศรเน้นการทำแบบฝึกหัดใส่ลงในสมุดนะครับ เพราะคุณครูมีให้ทำอยู่หนึ่งหน้านะครับ วันนี้แค่สี่ข้อเองนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเด็กๆไปฝึกท่องแม่สูตรคูณนะลูก แล้วก็ ชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปฝึกท่องแม่สูตรคูณกันก่อนนะครับ ไปกันเลย จำกันได้หรือเปล่า
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืมลืม
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืมลืม
สามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสี่สามเก้ายี่สิบเจ็ดสามสิบเป็นสามสิบสามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสามสามสิบสองเป็นสามสิบหก
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืม
ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะ ต้องขอบคุณคลิปวิดีโอ เพลงสุดคูณเพลินเพลงเป็นอย่างมากเลยนะคะ มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะอ่ะก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทบทวนความรู้เดิมกันก่อนดีกว่านะคะ คุณครูให้รูปภาพตามนี้นะคะ สาลี่เนาะมีอยู่ด้วยกันสี่กล่องนะคะ กล่องละสองผลนักเรียน เวลาเราจะหาว่ามีสาลี่ทั้งหมดเท่าไหร่นะ เราก็จะนำกล่องนี้มีสอง กล่องนี้มีสอง ก็จะนำเขียนให้อยู่ในรูปของการบวกนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ในรูปของการบวกก็คือสอง บวกสองนะคะ บวกอีกสอง และบวกอีกสองนั่นเองนะคะ จะเท่ากับแปดนะคะ สองบวกสองบวกสอง สี่ตัวเท่ากับแปดนั่นเองนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเราเรียนเรื่องการคูณมาแล้วนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ของการคูณเราจะเขียนได้อย่างไรนะคะ นักเรียนจำให้แม่นจำให้ดีนะคะ การคูณเกิดจากกลุ่มคูณสมาชิกนะคะ อะไรคือกลุ่มนะ อะไรก็ได้ที่เป็นจาน เป็นกล่อง เป็นถ้วย เป็น เป็นกลุ่มนะคะ อย่างแบบนี้นะคะ เราจะมีทั้งหมดสี่กล่องนะ เราจะบอกได้ว่ามีสี่กลุ่มนะ มีสี่กล่องก็คือมีสี่กลุ่มนะ แล้วสมาชิกคืออะไรคะ สมาชิกคือจำนวนสมาชิกที่อยู่ในกล่องนั้นๆ อย่างเช่น สาลี่ตรงนี้ก็คือสมาชิกก็คือเลขสอง เพราะว่าแต่ละกล่องมีสองสมาชิกหมดเลยนะ เราจะเขียนได้ว่ากลุ่มก็คือสี่กลุ่มคูณด้วยสอง เพราะว่าสองแต่ละแต่ละกล่องเนี่ยมีสองสมาชิกนะคะ เพราะฉะนั้นสี่คูณสองจะเท่ากับ แปดนะคะ จากคำตอบเท่ากับการบวกเลยนะคะ การการบวกกันนะ เลขเหมือนกันบวกกันซ้ำๆนะ บวกกันซ้ำๆย้ำๆแบบนี้ อย่างเช่นตรงนี้เป็นสองบวกสองบวกสองบวกสอง เราจะใช้พี่คูณเข้ามาช่วยนะคะ เราจะใช้พี่คูณเข้ามาช่วยนะ บวกกันเยอะๆ เราบวกกันไม่ไหว เดี๋ยวเลขมากกว่านี้เราก็บวกไม่ไหวแล้วนะคะ เราจะใช้พี่คูณเข้ามาช่วย จำให้แม่นนะ ประโยคสัญลักษณ์ของการคูณเกิดจากกลุ่มคูณสมาชิก ตรงนี้มีสี่กลุ่ม เป็นสี่คูณสองนั่นเองนะคะ ต่อไปนะ อันนี้น่าจะเป็นรูปพับนะคะ ลูกพับนะ มีทั้งหมดอยู่ในจานนะ จานเราก็จัดได้ว่านั่นคือกลุ่ม นั่นคือกลุ่มของเรานะ สัญลักษณ์ของการบวกจะเขียนได้ว่ามีเท่าไหร่เอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้านะคะ มีห้า มีกี่จานนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอาห้าบวกกันหกตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหก ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกอีกห้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกอีกห้า บวกไปเรื่อยๆจนครบนะ จะได้เท่ากับสามสิบนั่นเองนะ กว่านักเรียนจะบวกเสร็จนะ ก็เยอะนะคะค่ะ พี่คูณบอกว่าบวกกันย้ำๆซ้ำๆบวกไม่ไหว เดี๋ยวพี่คูณเข้ามาช่วยเองนะคะ พี่คูณบอกว่าถ้าจะให้พี่คูณเข้ามาช่วย ต้องเกิดจากกลุ่มคูณสมาชิกนะคะ เรามีกี่กลุ่มคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกกลุ่ม แต่ละกลุ่มมีสมาชิกห้า จะได้ว่าหกคูณห้านะ หกคูณห้าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยหกคูณห้าเท่ากับสามสิบนั่นเองนะคะ เร็วมากๆนะ แต่ห้าเรียนเอาห้าบวกห้าบวกห้าบวกไปเรื่อยๆนะ ยังไม่เสร็จเลย แต่ถ้าเรามองปุ๊บมีหกกลุ่มคูณห้า หก ห้า สามสิบ ตอบได้ทันทีเลยนะคะ อ่ะ ต่อไป ถ้าเขาไม่มีรูปภาพมาให้ ไม่มีรูปภาพมาให้มีให้แบบนี้ตัวเลขนะ นักเรียนก็มองเลยว่าอันนี้คือหนึ่งกลุ่ม สองกลุ่ม สามกลุ่ม และสี่กลุ่มนะ นักเรียนก็นำสามบวกสามบวกสามบวกกันเรื่อยๆ ย้ำๆซ้ำๆนะ บวกได้สิบสองนะคะ กว่าจะบวกได้ก็นานพอสมควร เขาบอกว่าใช้วิธีการคูณเข้ามาช่วย พี่คูณบอกว่าถ้าจะให้ฉันช่วยต้องใช้กลุ่มคูณสมาชิกนะคะ กลุ่มคูณสมาชิก เรานับแล้วเลขสามมีทั้งหมดสี่กลุ่ม แต่ละกลุ่มมีสมาชิกหนึ่งเลขอะไรคะ เลขสาม ก็จะได้ว่าสี่คูณสามได้สิบสองนั่นเองนะ รวดเร็วกว่าเยอะเลยนะคะ รวดเร็วกว่าเยอะเลยนะ ตัวอย่างต่อไป ห้าบวกห้าบวกห้านะคะ ห้าบวกห้าบวกห้าบวกกันแล้วได้สิบห้านะคะ แต่ทีนี้เนี่ยพี่คุณบอกว่าเจ้าบวกเลขเดิมค่าช่วยเอง เกิดจากกลุ่มคูณสมาชิก เกิดจากกลุ่มคูณสมาชิกนั่นเองนะคะ มีทั้งหมดกี่กลุ่มคะนักเรียนตรงนี้ มีสามกลุ่มนะ เลขสมาชิกคือเลขห้า เพราะฉะนั้นจะได้ว่าสามคูณห้าเท่ากับ สิบห้านะ แป๊บเดียวเร็วด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เรียนทำอะไรวันนี้นะคะ ไปกันเลยค่ะ
อ่านะครับหลังจากที่เราได้ชมคลิปวิดีโอใช่ไหมลูกเกี่ยวกับ การเขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณและการบวกเพิ่มเห็นไหมลูกที่เราเห็นใช่ไหมครับทีนี้คุณครูอดิศรก็จะมีแบบฝึกหัดนะครับง่ายๆนะครับโดยเน้นให้พวกเราทำใส่สมุดครับอ่านะครับก็คือของวันพุธที่สิบเจ็ดนี้ใช่ไหมลูกก็เด็กๆก็เขียนเลยนะครับแล้วก็เขียนโจทย์นะครับเติมคำตอบและเขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณนะครับเมื่อมีอยู่แค่สี่ข้อเองนะครับ ครูเชื่อว่าเด็กๆทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับอ่านะครับใครทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายภาพนะครับส่งเข้ากลุ่มเพื่อนครูตรวจด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเด็กๆคนไหนอ่ามองอันนี้ไม่ชัดคุณครูก็จะนะครับให้ นะครับเดี๋ยวคุณครูก็หรือเด็กๆอาจจะกดหยุดแล้วก็เขียนตรงนี้ก็ได้หรือคุณครูจะถ่ายภาพนะครับแล้วก็อัปโหลดไปใต้คลิปให้เช่นเคยนะครับอ่าสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยว อี พี หน้านะครับคุณครูก็จะมา การทบทวนการคูณนะครับจำนวนหนึ่งตำแหน่งกับหนึ่งตำแหน่งนะครับอ่าจำนวนหนึ่งหลักกับหนึ่งหลักนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้คุณครูอดิศรก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย